โค้งสุดท้ายลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชม ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็คือตามสูตรเลย แค่มาจับเพิ่มแค่นั้นเองนะคะแอดก็ยังชอบศูนย์และสามอยู่นะ เอามาเบาเพิ่มเป็นอย่างไรตัวนี้คือเป็นเลขฝันของเรานะคะ จะมาจับเพิ่มนะคะ จะมาจับเพิ่ม ไม่พูดยาวนะคะสูตรคุณยายนะคะ ก็ลงไปแล้วนะคะอ่าสูตรคุณยายอ่าสูตรคุณยาย อันนี้คือสูตรคุณยายนะ อันนี้หลักๆเลขสูตรแอดนะ อันนี้สูตรคุณยายที่แอดชอบกับคุณยายนะ จะมีสี่ห้าคุณยายให้เด่นสองและแปดนะคะ อันนี้สูตรคุณยายเนาะ อันนี้คือแอดชอบกับคุณยายนะ ดึงออกมา อ่ะ แล้วส่วนสูตรแอดสำหรับใครชอบหกนะคะ ก็จะมีหกแปดแล้วก็หกสาม หลักหกนะคะสี่ก็จะมีสี่สาม สี่ห้า สี่ศูนย์ ขอแยกหลัก แยก แยกหลักให้เบิ่งเด้อ อ่ะ เผื่อใครชอบ เบิ้ลนะคะ เลขเบิ้ลเนาะ เบิ้ลให้ระวังหนึ่งหนึ่งเขียนสูตรไว้พุละเกียละมุมท่านผู้ชม หนึ่งหนึ่งสามสาม ห้าห้านะคะสำหรับใครที่ชอบเลขเบิ้ล อ่ะ ใครว่าเยอะก็ จับไปสักชุดนะคะทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเราเองนะคะ อ่ะใครที่ชอบสี่ก็จะมีสี่ห้าสี่สามสี่ศูนย์ นะคะเลขแม่ตะเคียนก็ลงไปแล้วนะคะเลขแม่ตะเคียนก็จะมีเจ็ดสี่สาม เอ่อสามสี่ห้าใช่ไหมคะ อันนี้เลขแม่ตะเคียนนะคะ อ่ะใครที่ชอบสามนะคะให้ระวัง เอ่อ ก็มีหกสามสี่สามสามศูนย์ ในหลักสามเราอยู่ในหลักสาม เผื่อใครชอบ หลักศูนย์นะคะก็มีศูนย์ศูนย์ศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์สี่ศูนย์หกนะคะ อ่าแอดชอบหมดนะนี่หลักศูนย์ของแอดนี่ นี่หลักศูนย์ของค่อยนะคะ เอ่อก็ต้องขออภัยมาเยอะนิดนึงไม่ใช่อะไรหรอก แบบว่า ใกล้แล้วใกล้วันที่สิบเจ็ดแล้ว ตัวเลขก็คือแบบบึ้ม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 เข้ามาเลยนะคะ แต่ว่าถ้าชอบสุดๆนะคะชอบสุดๆเลยก็จะมี อ่าแค่สองชุดนะที่เข้าชุดแอดเรนะสองชุดสามชุด อ่าก็จะมีนี่แหละ นี่นะคะ ตัวนี้คือแอดชอบสุดๆเลย อ่ะ อันนี้ก็คือแอดชอบสุดๆของแอดเนาะ ถ้าเป็นเบิ้ลนะแอดชอบหนึ่งหนึ่ง แอดก็ตามนี่แหละฝันอะไรนะนี่ลืม ฝันอะไรนะ ตาติโทติทังติทังติโทติถัน โอ้ เห็นอยู่ท้ายรถใช่ไหมโอ้ตัวนี้ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ตัวนี้ฝันตัวนี้ แล้วก็คือมาจับมาจับไปกับสระบุรีแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาก็ไปถึงโคราชก็เลยได้ตัวนี้ออกมาเนาะตามจริงเลขเราฝันอะไรนะอยู่ท้ายรถใช่ไหมนั่นข่อยว่าแล้วค่อยจะลืมเชื่อไหม ลืมแล้ว ลืมจริงๆนั่นแหละ นั่นถ้าไม่เล่าลงเร็วเห็นไหม อย่าล่องกับผู้เฒ่าเด้อลืมเร็วคืออย่างนี้ เนาะ แก่แล้วนะคะท่านผู้ชมก็จะ ลืมๆนะคะ อ่ะ โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายนะคะใครชอบหลักสี่อ่ะใครชอบหลักศูนย์นะคะใครชอบหลักศูนย์ใครชอบหลักสี่ใครชอบหลักหกหลักสามนะคะก็ประมาณนี้นะเบิ้ล มีสามชุดนะคะแต่ที่แอดชอบสุดๆก็คือจะประมาณนี้ อืม นี่แหละนะคะ แต่ว่า ระวังตัวนี้ด้วยนะคะแต่ว่าไม่มีสูตรหรอกเจ็ดสาม เจ็ดสามกันไว้หน่อยนะ อันนี้ขอเป็นตัวกันไว้หน่อย เจ็ดสาม